นี่ค่ะวันนี้แสนดีกับน้องวันดีนะคะ จริงๆแล้ววันนี้เป็นวันเกิดน้องวันดีนะคะ วันที่ 6 ธันวาคมพ.ศ. 2564 นะคะ วันนี้วันเกิดของน้องวันดีอายุครบ2 ขวบ เป็นไงบ้างผ่านมา2 ปีแล้ว รู้สึกสนุกใช่ไหม เป็นอะไร วันดีเกิดมา2 ปีแล้วน้องเป็นอะไรมีอะไรบ้าง อยู่บนประเทศไทยสนุกไหมคะ นิดา Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
น้องวันดี น้องวันดีค่ะ น้องวันดีค่ะ เป็นเด็กดีนะคะ อุ๊ย
นี่ค่ะวันนี้แสนดีกับน้องวันดีนะคะ จริงๆแล้ววันนี้เป็นวันเกิดน้องวันดีนะคะ วันที่ 6 ธันวาคมพ.ศ. 2564 นะคะ วันนี้วันเกิดของน้องวันดีอายุครบ2 ขวบ เดี๋ยวเราก็จะมาจัดปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆกันนะคะแค่นี้พอยัง ยังไม่พอก็ต้องพร้อมแม่ติ๋วก็ไปหาเค้กให้เรานะคะ งั้นเดี๋ยวเรามารอเค้กจากแม่ติ๋วสักพักนะคะ เป็นไอบ้างผ่านมา2 ปีแล้ว รู้สึกสนุกใช่ไหม เป็นอะไร วันดีเกิดมา2 ปีแล้วน้องเป็นอะไรมีอะไรบ้าง อยู่บนประเทศไทยสนุกไหมคะ นิดา ไม่รู้จักมุนประเทศไทยไหมถ้ารู้จักก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างเลยนะคะ วันนี้2 ขวบยังก็พูดได้อยู่นะคะส่วนหนู ไม่บอกนะคะรอคลิปถัดไป วันนั้นเมื่อ2 ปีที่แล้วแม่ติ๋วไปคลอดที่โรงพยาบาล XY เบเบ ปาโรมเรลเมเรียว หนูไม่ค่อยพูดเป็นนะคะ ผ่านไป2 ปีแล้วน้องตัวใหญ่เบ้อเร่อเธอเลย ค่ะ ความรู้สึกน้องเข้าใจไหม น้องก็เริ่มพูดได้นิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ ในระหว่างรอเค้กจากแม่ติ๋วก็คุยกันไปเรื่อยๆนะคะ น้องอยากได้ของขวัญอะไร ได้ แถม ไม่ใช่ไหนบอกพี่ก่อน ได้ ตั้งแคมป์น้องเขาอยากตั้งแคมป์ นั่นดีถืออะไรอยู่ถือพี่ขอดูหน่อย ถือลิง จิ๊กเจี๊ยบ อ่ะงั้นเดี๋ยวหนูจะให้เพื่อนๆดู น้องตอนเบบีนะคะ คือรูปที่แม่ปริ้นมานะคะตั้งแต่2 ปีที่แล้วที่น้องเกิดนะคะ แต่หนูจะให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีประมาณ12 รูปหรือ เท่าไหร่นะ งั้นเรา อันแรกก็อันนี้นะคะ ดูให้ครบนี่แหละค่ะเพื่อนๆ นี่ ค่ะ นี่ก็น้องเหมือนน้อง คลอดอะ คลอดไข่ แต่จริงๆแล้วน้องร้องไห้นะ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ด้วย นี่ค่ะ นี่ด้วยค่ะ อันนี้มีแค่น้องคนเดียวนะเดี๋ยวหนูจะให้ดูแสนดีด้วย ดู ตอนน้องตอนเบบี รูปนี้ ถ้ารูปนี้มีอะไรตั้งอ่ะก็เหมือนคอมพิวเตอร์นะคะ นี่แสนดีกับน้อง กับพ่อเจน เอ้ยรูปนี้หาย รูปอะไรเนี่ยไม่รู้เลย นี่ไง อะไรมานี่เลย นี่ก็แสนดีนะคะ แล้วอันนี้ก็แสนดีแสนดีกับน้องวันดี นี่ใครถ่ายไหมเนี่ยแม่ติ๋ว แสนดีกับน้องนี่ก็เหมือนกันนะ ตอนนี้โตนิดหน่อยแล้วนะ นี่แล้วก็จบแล้วค่ะนี่พ่อเจน นี่วันดีนี่แสนดีนี่พ่อเจนนะคะที่ทำนอนตอนเนี้ย อันนี้หนูอยู่ที่โรงแรมพ่อนะคะตอนนี้หนูก็กลับมาบ้านแล้วนะคะหนูก็กลับมาบ้านแล้วก็จบแล้วค่ะ เพื่อนพอแล้วเพื่อนๆเราก็มาจุดเทียนได้เลยก็ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
วันดีร้องเพลงด้วยสิลูก วันดีร้องเพลงด้วยค่ะ
Happy birthday, happy birthday,
ตบมือตบมือ
happy birthday to
วันดีตบมือค่ะตบมือตบมือวันดีตบมือ
you. Happy birthday to you.
เอาอีกรอบนึง
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
ตบมือตบมือ
happy birthday to you.
ใครอายุ2 ขวบ ให้หนูใครยกมืออ่ะขอพรก่อน
Yeah.
เย่เย่สอง
ขอให้ เดี๋ยวพี่ขอให้น้อง ขอให้น้องมีความสุข ขอให้น้องสุขภาพแข็งแรง ขอให้น้องสุขภาพ ดีนะคะ
อ่ะน้องวันดี น้องวันดี น้องวันดีค่ะ น้องวันดีค่ะเป็นเด็กดีนะคะ อุ๊ย อ่ะ อุ๊ยดับแล้วใคร2 ขวบ
เยอะ
หนูใคร2 ขวบยกมือขึ้น
เยอะยกขึ้น
ยกมือขึ้น เอาวางไว้ด้านหลังลูก ผิดด้านผิดด้าน อันนี้หมุนกันหมุนหมุนมีดกันไม่เอาไม่แย่งมีดกันหมุนหมุนมามีหมุนให้อ่ะถือด้านนี้ถือด้านนี้ผิดด้านลูกอ่ะจับจับวันนี้ตัดเค้กค่ะ ตัดได้ไหมคะ ตัดค่ะ อึ๊บ อึ๊บตัดได้ไหม
พี่พยายามช่วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องตัดเองลูกวันนี้ตัดได้ไหม
แม่ทำไมไม่ให้หนูก่อนอ่ะ
โอ้ตัดได้แล้วตัดได้แล้วตัดได้แล้วอ่ะชิมหน่อยชิมหน่อยชิมเค้กหน่อยมาขอมีดหน่อยขอมีดขอมีดขอมีดค่ะ
นี่
อ่ะชิมชิมชิมอ่ะชิมแล้วนะอ่ะชิมแล้วนะคะ
นี่
เฮ้ยจะกินหมี่อ่ะ
อร่อย
ไหน
นี่
มี
ขอหมีตัวใหญ่หน่อยอยากกินหมีตัวใหญ่
มี
ใช่
จับนะจับนะหนึ่ง วันดีจับก่อนจับก่อนหมามีมองไม่เห็นวันดีจับนะจับนะจับ อันนี้มองโทรศัพท์หมามี มองมองยิ้มยิ้มหัวเราะด้วย
พี่ขอหมีตัวนี้ได้ไหมคะ
เอาหมีตัวไหนให้พี่แสนดีคะเอาตัว big big ให้พี่แสนดีได้ไหม อ่ะเอาให้แสนดี
ขอบคุณค่ะ
แล้วของน้องวันดีตัว small ใช่ไหมคะจับเลยจับดึงหมีขึ้นมา อึ๊บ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  เฮ้ย เฮ้ยโชว์หมีกัน โชว์กันโชว์กันโชว์หมีให้ป้าเจนดูก่อน โชว์หมีให้ป้าเจนดูก่อนหมีสวยไหม ไหมโชว์
ชื่อว่าสวยค่ะ
ไหน อ่ะโชว์กินได้เลย
ใช่
กินได้เลยกินหมีได้เลย
ไม่อยากกินหมี่เลยสงสารหนู
มั่มมั่ม เด็กกินหมี
แข็งไหมเนี่ย
แข็งไหม โอเคงั้นเดี๋ยวหมอมีตัดเค้กแล้วนะคะ คนนี้คือใคร
น้องวันดี
คนสำคัญของเราคือ
น้องวันดี
น้องวันดี ใช่ไหมคะ น้องวันดีรักพี่แสนดีไหมคะ
แม่เมื่อกี้เสียงวันหักหรือเสียงหมีหักอะ
อุ้ยเสียงหัวหมีหักอะเด็ก
ไม่
มีของอยู่ในปากค่ะ อร่อยไหมคะ
สำหรับปีนี้หนูจัดวันเกิดให้น้องวันดีเรียบร้อยนะคะเพื่อน หวังว่าเพื่อนๆคงชอบคลิปนี้กันนะคะว่าเพื่อนๆคงชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ในแสนดีกับน้องวันดีด้วยนะคะสำหรับวันนี้แสนดีกับน้องวันดีต้องลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย กดติดตามเค้กนี้ด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถอวยพรวันเกิดใต้คลิปนี้ข้างล่างได้เลยนะคะ เราไปกินเค้กกันนะคะบ๊ายบายวันดีบ๊ายบายเร็ว น้องไม่ยอมบ๊ายบายไม่เป็นไร บ๊ายบายแป๊บ แป๊บแป๊บแป๊บ